สบายดีทุกคนสบายดี ตอนนี้ก็มาพบกับซองน้องบอยสาวผู้ไทยคือเก่าทุกคนมื้อนี้อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าทุกคนมาหน้ามื้อนี้มานาโคกทุกคน มาหากะมาแต่หาหน่อไม้ทุกคน หาหน่อไม้บ่งอยู่อยู่ป่าผู้บ่ได้ถ่ายทุกคนตอนไปหานะ มันฝนตกห้ามก็เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำทุกคน วันนี้ก็ฝนเศร้าแล้วเฮาก็มาแล้วสิพาทุกคนไปเบิ่งหน่อไม้เนาะทุกคนว่าได้หลายหรือบ่หน่อไม้ก็มาซื้อข้าวกันทุกคนข้าวเบิดข้าวกินเบิดแล้ว อยู่ไสบัดนี้กระบน มาข้าวหน่อยทุกคนมื้อเช้านี่นะ ตอนเพลยังไม่ได้กินข้าวเลย ซื้อข้าวก่อน อยู่ไฮอยู่หน้า
บ่จะฮอดเลยล่ะจะฮอด บ่ฮอดก็จะ
ขายอยู่นี่ด้วยจ้ะ
ป้าหันแหละป้าเอ็ดคาเบือ
ฮะ ซื้อข้าวทุกคน เอาเอามือข้อสิบความ มือข้อความได้ไหม แม่ มือข้อความ
ความกับป้าจะก่อนเอามาจามได้เก่งคอยลาวเก่งมาก่อน
โอ้ยหาที่ความมาเนี่ย
เอากะว่าอยู่อ้อก่อน
อะไร
มันตั้งไว้ดอกโคกกัน ทุบจะดอกโคกกันเลย เออป้าหันแหละ
เข่งบ่มีโหคนเข่งบ่มีขา
เอาก้อนเช้าใช่
ยานไม่ค่อยความแล้วยัง แล้วยังเอาใส่ เสิร์ฟข้าวแล้วแล้วก็มาเฮอทุกคนเบิ่งหน่อไม้ทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้คอยเนาะทุกคน นี่หน่อไม้ไผ่ไหม้ทุกคนไปหา มันก็สิได้เป็นแนวนี้หน่อไม้บ่งทุกคน ฝนตกแล้วแต่ว่ามัน มันไผ่ไหม้แล้วก็มันออกแบบนี้ทุกคน อันนี้ก็ของแม่คอยนี่ อันนี้ก็ของแม่ทุกคน นี่แม่ได้หลายได้ นี่ เฮาก็สิมาใบทุกคนบัดนี้ก็ เฮาก็มาใบหน่อไม้เนาะทุกคนตอนนี้ก็ ใบสิใบหน่อไม้ทุกคน ใบหน่อไม้ทุกคน ใบไว้แกงมื้อแลง มาให้มานาทุกคนมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนเลยฝนตกแห้งมื้อเช้านี่นะ มื้อเช้านี่ฝนตกแห้ง ทางก็ยาก อ้ามีดกระทือมือบาดเดียว มีดคือข้าวเลย
ดิ้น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 
พอดีแซ่บทุกคนเนี่ยหน่อไม้แนวนี้นะ อ่อนคักอะไรได้
เสียงรถเฮ้ย เงยเอ้ยถูกเอ้ยเอ้ย เอ้ยแพ้บังเลย ไอ้ค่ะ
อ่อนคักอะไรหน่อไม้
มีไพ่อะไรลูก เธอมองหัวนะ ไม่ ไม่ ได้ฮะเป็นนักก็ได้หากินรถไว้ เอามาเลยได้หน้าหน้าคู่มือเลยสิ มาดำหน้านี่อีเงี้ยได้นี่
เนี่ย
ทั้งเงี้ยลูกนี่มันอยู่หน้าหน้าตัวนั้นได้สะ
โยน่าตัวนั้นก็โง่ได้จ้ะโง่อยู่ใช่จ้ะ
เอาโง่อยู่พี่ผู้นึงก็มาพี่ผู้นึงก็เงี้ยลูก
นี่
เอาผู้ใดเฮ็ดเบ
โง่อยู่พีกับผู้ป้าอยู่พีเลยมาไงโง่ไปยังเด้
เบไปบีโค
เด้เขาไก่หั่นเด้
เอาเข้าใกล้คุณได้เอาไม้อันเฮ็ดเฮ็ดไม้ปิง
<laughs> ว้าวเด้มันว่าตะปอมก็ได้ได้ปะคะซะ
กลับมาเอา
เข่งบ่ได้ซ้ำ
บ่มี
เฮ้เข่งเงินเนาะ
เฮ็ดไปเลยโอ้เบิ่งนั่นบ่
แล้ววันนี้สิเข้าไปกิน
แปลงดี
เงียงางเงียงางอยู่เกะแปลงดีๆก็เอาข้าวหมูเอามวยสะพันกับจักหลุม
เลือกกินข้าวค่ะ
ตัวมาหินตัวใหญ่มากลูก
เมื่อที่หินตัวใหญ่อะ
โอ้ ไม่สิถมได้ ที่จังจะมัน ตะเก่าคือหัวเข่งอยู่หน้าก็มี ผัดบันนี้มันมีเข่งหา
ร้อยชิ้นหนึ่งข้าวโมข้าวสี่แล้วอะไรที่ได้นึง ไม่ผิด ทางขึ้นกระจี ไหลถูกควายล้วนๆมื้ออื่นจะกินเพียงที่หนึ่งเพียง
นึ่งมาเด้อ ลืมเอายามาตั้งไหน เป็นอะไรไปขายแบนะได้ยี่บ่โอ้อะ ไปกินเบียร์แล้วนะ กินข้าว หึ เงินงอดได้มาไหม มาไหม มาไหมมาไหมคือว่าจักมาวะ นี่ โอ้ย เป็นแต่หน้าแล้วไหวอยู่ดอก
เอาไม้ใส่ลูกเบิ้งข้าวแกงมึงก็มึงเขา
ลูกยาลูกสาวเลยนะ
โอ้เอ้ยได้
โอ้ยนี่ก็ลงไปพุ่นเลยแหละ ไม่กินหลายอยู่ดอก
ตัดไม้มาใส่อัน ไม้อันนั้นเป็นเศษน้ำบาดาลสิ
อันนี้ก็จะที่ฮักไม่ได้อันนี้กันนะ
ตัวนะ
นี่ทำเพียงนี้
ยังครับ บอกภาษาเวียดบอก มนเข้าไปเอายัง
โอ้ยลงไปที่กันแล้วเป็น
ว่า มนเข้าไปเอายัง มนเข้าเอาน้อง
ทุกคนเฮาใบแล้วแล้วทุกคนสองกระต่านะเบิ่งดูเป็นหน่อไม้นะ
เฮ้ยนะบอย
น้อยๆนึงทุกคน
ไหนเอามา
นี่ทุกคนป้าพอดีกินแซ่บเลยทุกคนน้อยๆปูกินบ้าเดียวบ้าเดียวเลย นี่โซนกาบมันกันเนาะปู
กิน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 
บ้านนอกกินแต่แกงหน่อไม้
ลงไปสูบน้ำไปทุกคนปะ
เพอสิใบแล้วเมยเมยทุกคน เมยแม่เมยแห้ง บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าทุกคน นึ่งข้าว เปาะหน่อไม้ นี่ทุกคนตอนนี้ก็แสงแดดกำลังอ่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็สิค่ำแล้ว นี่แดดส่องมา บรรยากาศดีแฮง ใบหน่อไม้ต้มไว้แล้วแล้วก็มาคุละโหต่อทุกคน คุละโหคุละโหอ้อมหน้า
เอาได้
เอยกับอาย
แต่ว่ากูละกูนะ
นี่เนาะ สาวแค่กำลังขุด เอาส่งมาใส่เด้
ตรงกระจก
สาวแค่ขุดละโห ได้จะขุมละ
ได้หลายแล้ว
อืม
เราได้ได้ได้ขุมละ
<laughs> ได้แต่สองขุมหลายบ่เนี่ย
ได้ใช้ได้ห้าขุมแล้ว ห้าขุมแล้ว ได้จะขุม
ยังบ่ได้จะขุม ไปเฮาก็ไปขุดบัดนี้ได้เสียมแล้ว แต่ว่าบ่มีผู้จับกล้องบัดนี้ เนาะเฮาก็สิมาขุดอยู่นี่ทุกคนแต่ว่าบ่มีผู้จับกล้องให้เฮา นี่ ขุดละโคทุกคนเอ้ย ขุดละโคอ้อมหน้า
ที่คิดเห็นจะ เอาเงินเอาอะไรไป แต่นะอ้อมหน้า แต่นะอ้อมหน้าแล้วก็ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเป็ดไก่มีได้ ขายขาย จะกินหยังซื้อมากินอยู่หน้า
มือกลองก็มีแม่กับหลานทุกคนเป็นมือกลองให้ บ่มีมือกลองมัน หลานน้อยเจอยู่ หลานห้องเลย ไม่ใช่ห้อง
อย่าปากหำอย่าปาก เบิ่งในสาวคุณละหูอะ
ดาราเทวดาคอยจะขี่รถถีบ เชื่อได้ว่าเสียงหน้าไม้จะได้กินอยู่เลย
พดเลย อย่าปากหำอย่าปากเบิ่งในสาวคุณละหูผู้ ป้าในสาวเฮาเก่งอะลี
โดย
คุณละหูก็ได้คนเก่ง
เอิ้นหมีพี่ได้ เดี๋ยวมาหาหมี
คุณละหูกับเอ้ยฮะนี่เอ้ย
ก็เป็นน้องสาว
ไอ้คุดคุดต่อกันผู้
คำเลย มีแต่มดงามเนาะ
อย่าให้
ขุดละโหเด้อ
โอเค
มันขึ้นนะก็เอาขึ้นเนื้อคุณละโทษคุณละได้ขึ้น
อย่าไม่งอด
เอา เอาอยู่ก็เอา
ตะเว็นก็ตกดินแล้วทุกคน มันมืดแล้ว นี่เนาะคุมห้าคุดแล้วกับทุกคน มาอัปเดตเบิ่ง สองขุม สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ทุกคนน้ำกลางหน้าก็มีแล้ว ฝนตก
ผู้อาจจะไปขุด ผู้ขุดละอาจ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเด้อทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปทุกคน คันบ่กดติดตามก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดทุกคน โอเคทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ ผู้สาวบ้านนอกคอกนา หาอยู่หากิน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน